ถั่วแจ่วจำเป็นจ้ะ ลืมจ้ะพี่น้องจ้าลืมถั่วแจ่วก็เลยได้ปาดเอาขวดน้ำเนาะจ้ะพี่จ้ะแจ่วเฮาขมๆตัวตัวนี่เป็นหอมจ้ะพี่น้องจ้ะใส่ข้าวขั่วหอมๆพริกป่นขั่วเองเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะอู้แซ่บขนาดเลยจ้ะ นี่เลยจ้ะ ห่อข้าวเนาะจ้ะนี่ห่อแบบนี้ อู้คำใหญ่ <laughs> คำใหญ่จ้ะพี่น้อง จ้ำแจ่วเฮา อืม มาเด้อจ้ะมาแซ่บๆนำกัน อืม แซ่บนะ อืม กระเทียม สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วกับอีสาน family กินแบบบ้านๆมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินซอยจุจ้ะพี่น้องจ้าซอยจุอยู่บรรยากาศทุ่งนาเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแดดขนาดเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้านี่เป็นเนื้องามๆเลยเนาะจ้ะมีมันติดมานำแบบนี้แซ่บเด้อจ้ะพี่น้องจ้าติดมันเล็กหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแซ่บๆเป็นเนื้องัวหน่อยพลอยๆเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มาก่อนจะไปกินกะสิ ดับคาวก่อนเนาะจ้ะ ดับคาวด้วย จุดจวดแนวจุดจวดเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มา ดับคาวน้อยนึงเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นเป็นเนื้อสดเนาะจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้าบาดนี้มาแซ่บๆนำกันเลยกินกับข้าวเหนียวเนาะจ้ะนี่ กับข้าวเหนียวคือเก่า ผักแกล้มก็มี ยอดอ่าบักลิ้นไม้เนาะจ้ะมื้อนี้ก็ได้ได้หน่วยมันเพิ่นมาพร้อมนี่ ได้หน่วยบักลิ้นไม้มานำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะของแซ่บเนาะแล้วก็มีผักกวางตุ้งดอกจ้ะมีโหระพาแล้วก็มะระบะเขือเนาะจ้ะพี่น้องจ้ามีลูกโดดมีกระเทียมก่อนจะกินเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็ต้องขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินเนื้อและผู้ที่บ่กินดิบเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า มาคำแรกก็สิเอา นี่เลยจ้ะ ห่อข้าวเนาะจ้ะนี่ห่อแบบนี้ อู้คำใหญ่ <laughs> คำใหญ่จ้ะพี่น้อง จ้ำแจ่วเฮา อืม มาเด้อจ้ะมาแซ่บๆนำกัน อืม แซ่บนะ อืม กระเทียม อืม แซ่บ ได้ดอกกระเจียวมาดอกหนึ่งจ้ะเนี่ย งามงาม อืม หอม กินสดเลยเนาะจ้ะ ซอยจุบรรยากาศทุ่งนาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ แซ่บๆนำกันเลยจ้ะ อืมพุ่นน่ะ แจ่ว อืม น้ำมันไม่ แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ รสชาติเดียวกันแหละกับหน่วยเพิ่น มาละ อืม ขมอ่ำล่ำเข้ากันเลยจ้ะ แจ่ว แจ่วขี้เพี้ยเนาะจ้ะพี่น้อง ขมขม แซ่บๆ สุดยอด เมนูโปรดจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้วยแจ่ว ถ้วยแจ่วจำเป็นจ้ะ ลืมจ้ะพี่น้องจ้ะลืมถ้วยแจ่วก็เลยได้ปาดเอาขวดน้ำเนาะจ้ะพี่จ้ะแจ่วเฮา ขมๆตัวตัวนี่เป็นหอมจ้ะพี่น้องจ้ะใส่ข้าวคั่วหอมๆพริกป่นคั่วเองเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะอู้แซ่บขนาดเลยจ้ะ เอาเนื้อใส่น้ำ สดเอาเลยเนาะจ้ะนี่ เผ็ดแซ่บขมอ่ำล่ำแซ่บแห้ง อืม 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 ลูกใหญ่ไง อืม แซ่บ เข้ากันคักเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะกับ ซอยจุกับลาบมื้อนี้เนาะจ้ะ บอกเป็นไม้ อากาศร้อนเอา ผักเอาออกจากถุงแป๊บเดียวจ้ะพี่น้องจ้ะเหี่ยวว่าแม่นหยัง กินได้คือเก่านะจ๊ะ บรรยากาศ ทุ่งนาตอนกลางเว็นเนาะจ้ะ แดดเปรี้ยงๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ สงสัยฝนจะตกอีกแล้วตอนแลง ตกคู่มื้อจ้ะพี่น้อง อืม ขมอ่ำล่ำ ขมแซ่บ อืม อืม ห่อข้าว ผักหลายอย่างคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ จักสิกินผักหยังก่อน อืม ของมัก กินบัดใดก็แซ่บเนาะจ้ะ ฮ้อน เริ่มเผ็ดละบัด มันต้องกินแบบว่าเผ็ดๆขมๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มันค่อยสิแบบบ่คาวเนาะจ้ะ อืม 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 แซ่บ อืม อ่อนๆเลยจ้ะ ยอดบักเดือไม้ สดจ้ะพี่น้องจ้ะ ตอนบักงาน เผ็ด บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ อืม แซ่บถึงใจฮะ ข้างหลังอ่ะ คือฟ้าฝนแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเด้อ อีกจักหน่อยเพิ่นมาไกลนี่เพิ่นมันก็สิเป็นน้ำดำเนาะจ้ะ ถ้าแนมอยู่ไกลๆก็บ่ทันดำปานใด เป็นคู่ขี้ฟ้าฝนจ้ะ หวาน มึงเหนือเพิ่น ซอยมาจากต้นสดๆเลยแล้วจ้ะเนี่ย บ่ขมเด้อจ้ะ หวานหวาน เริ่มสิ ฮอดฤดูแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ฤดูหมากลิ้นไม้เนาะ หรือว่าหมากลิ้นฟ้าเนาะจ้ะ หวาน อืมขมอ่ำลำ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ อิ่มละบัดกินบ่หมด กุ้มกินให้มันหมดกินบ่หมดจ้ะพี่น้อง อิ่มละค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินเนื้อและผู้ที่บ่กินดิบเด้อค่ะพี่น้องคะเบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ สำหรับเมนูซอยจุเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ซอยจุเนื้อแซ่บๆเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นเนื้อสันเด้อจ้ะ เป็นเนื้อสันแซ่บๆพลอยๆเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ กะสิขอตัวลาไปก่อนละค่ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามและรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ